ที่วัดช้าง ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก นายอำพล อังคภกรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานพร้อมด้วยนายวิชัยบุญมี ปลัดจังหวัดนครนายก นายอำเภอบ้านนา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทหารตำรวจ และประชาชน ร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ วันพระ งบประมาณปี 2565 โดยมีพระครูโสพลนาคกิจ เจ้าคณะอำเภอบ้านนา เจ้าอาวาสวัดช้าง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และแสดงพระธรรมเทศนาทอดพระป่าสามัคคี เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญ สมาทานศีล ฟังพระธรรมเทศนาเจริญจิตภาวนาสวดมนต์ ถวายสังฆทาน เป็นการฟื้นฟูประเพณีการเข้าวัดปฏิบัติธรรม ในวันธรรมสวนะ และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้พุทธศาสนิกชนยึดมั่นในพระพุทธศาสนา หลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต